สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมกลับเข้าสู่ช่องข่าวสีสันข่าวดาราเช่นเคยนะคะ กับวันนี้วันที่ 11 เดือนเมษายน 2567 นะคะ สำหรับข่าวความเคลื่อนไหวของคนในวงการบันเทิงวันนี้ จะพาท่านผู้ชมมาส่องความเคลื่อนไหวของเจนนี่รัชนกนะคะ ข่าวที่พาดหัวว่าแห่ให้กำลังใจเจนนี่รัชนกสูญเงิน 5 ล้าน เพราะคนคนนี้จริงๆ และยังบอกว่ายังยิ้มสู้แม้เกือบหมดตัว ยอมรับเองเจนนี่รัชนกสูญเงินรวม 17 ล้านบาทควักจ่ายเพราะกลัวถูกฆ่า เจนนี่รัชนกได้หมดถ้าสดชื่นแจงเรื่องดราม่าจนเสียเงิน 5 ล้านบาทใช้หนี้แทนคนในครอบครัว ผ่านรายการแฉทางช่อง GMM 25 โดยเจนนี่ได้เผยว่าการแยกวงเป็นความต้องการของลินลี่เองมันถึงเวลาแล้วแยกกันออกไปเพื่อเติบโต เพราะทุกครั้งที่ออกคอนเสิร์ตจะมีดราม่าตลอดว่าพี่ร้องเพลงน้อง น้องร้องน้อยกว่าพี่ ปีนี้ลินลี่อายุ 20 ปีแล้ว ลองให้เดินเองสักปี ถ้าปีนี้งานน้อย ปีหน้าอาจจะมารวมกันก็ได้ เรื่องเสียเงิน 5 ล้านก็ยอมรับว่ามีปัญหาภายในครอบครัว อาจจะผิดที่ใจร้อนโพสต์ไป แต่เวลานั้นมันเหนื่อยมากเงินที่หามาได้อยู่ดีๆ หายไปกับมือเราเป็นคนหยิบมันออกมา มันเจ็บใจมากร้องไห้จนแทบจะเป็นบ้า ยิวเห็นก็โพสต์อีก แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ เพราะเขาก็ปกป้องเรา เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่โต ต้องขอโทษทุกคนด้วย แต่วันนี้ไม่เป็นเราคงไม่เข้าใจค่ะสิ่งที่อยากจะบอกกับเจ้าหนี้ของญาติทุกคนว่าต่อไปนี้จะไม่จ่ายให้ใครแล้วที่ผ่านมามีเจ้าหนี้ทั้งแชททั้งมาหาซึ่งมาจากหลากหลายบุคคลรอบตัว ต่อไปถ้าใครมาถ่ายคลิปทวงหนี้แล้วไม่จ่ายอย่ามาด่านะ เพิ่งทะเลาะกับสามีเพราะทำงานหนักเกินไปจนไม่มีเวลาให้กับครอบครัวและเงินที่หามาได้คือไม่มีแล้วแต่เกิดเรื่องแบบนี้ก็ยังดีกว่าให้เจ้าหนี้มาพรากคนในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นการฆ่าการเรียกค่าไถ่มันมีโอกาสสูงมาก เพราะยอดเงินไม่ใช่หลักหมื่นหลักแสนแต่เป็นล้านให้มันจบไปตรงนี้เลย ใช้หนี้ไปรวมๆก็หลายสิบล้าน เราไม่ต้องการที่จะมีปัญหาเรื่องเงินกับใครแล้วทั้งสิ้นขอให้ทำงานแบบสบายใจที่ผ่านมายอมจ่ายเพราะรักทุกคนอยากให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้น ที่ออกมาวันนี้ก็ไม่ได้ต้องการจะทำร้ายใครมันเป็นความรู้สึกณวันนั้นมันไม่ไหวจริงๆ แต่ก็รู้สึกว่าผิดที่ทำให้คนรอบข้างโดนด่าก็ต้องขอโทษด้วยค่ะ เวลามีเรื่องราวดราม่าก็เสียใจ แต่ทุกวันนี้รับมือได้เก่งขึ้น ไม่มีใครอยากโดนด่าไปตลอด เจนนี่คนเดิมกับคนนี้ความสดใสมันต่างกันมาก ยืนยันว่ากับลิลลี่ยังคงรักกันดี อาจจะมีงอนๆบ้าง แต่เจนนี่ก็รักน้อง และเชื่อว่าน้องก็รักเจนนี่ เราไม่มีทิ้งกัน จากนี้ไปขอให้ทำเพื่อลูกดีกว่า เพราะเขายังมีอนาคตอีกไกล ไม่อยากให้เขากลับไปจนเหมือนเรา เพราะไม่รู้ว่าอนาคตจะหาเงินได้เป็นล้านๆแบบนี้อีกไหม วันหนึ่งถ้าเจ็บไข้ไม่สบายก็ต้องเก็บเงินไว้ด้วย สักวันครอบครัวคงกลับมาเหมือนเดิมค่ะค่ะท่านผู้ชมคะเรียกว่าปัญหาของมนุษย์เรานั้นมีมากมาย แต่ว่าปัญหานั้นก็มีไว้สำหรับให้เราแก้ ไม่มีคำว่าจนตรอกนะคะ เพียงขอให้เรานั้นมีความสู้อดทนและไม่ท้อถอยกับสิ่งที่เกิดขึ้น อย่างไรก็ดีเราขอส่งกำลังใจให้กับครอบครัวของเจนนี่รัชนก เราเชื่อว่าในอนาคตอีกไม่กี่วัน ครอบครัวทุกอย่างจะกลับมาเหมือนเดิมนะคะ